สวัสดีค่ะ พี่น้อง คลิปหลังๆก็สิเว้าเกี่ยวกับลูกๆเด้อจ้ะ ของแม่สอนนี่ช่วงนี้ยังตันอยู่ <laughs> ตันอยู่ อันดับใหญ่ก็คือช่วงรอการไปขึ้นศาลเนาะจ้ะของเฮา อันนี้ก็สิมาเว้าเรื่องลูกๆเนาะจ้ะเดี๋ยวแม่สอนสิมาเว้าเรื่องขำๆของลูกๆให้ฟังเนาะ เว้าเรื่องของเอ่อลูกคู่แฝด ก่อนอื่นก็ฝากคือเก่าจ้ะพี่น้องบ้านบ้านนี้ไม่ได้วิ่งหาเพื่อนเด้อจ้ะบ่ได้ตาม จะมีตัวแทนไปบ้านวิ่งตามข่าวกับแม่สอนเอ่อแม่สอน Channel ก็สิไปได้จักวันละสองสามบ้านอีหยังสิแล้วก็เอ่อซื้อเกสรเด้อจ้ะซื้อเกสรก็วิ่งตามข่าวนั่นสิก็นั่นก็สิเป็นตัวหลักเด้อจ้ะสิไปหาพี่น้อง เอาละค่ะ สิมาเว้าเรื่องตลกตลกของของลูกแฝดเนาะจ้ะช่วงนั้นย้อนไปยังเขายังน้อยเนาะพาเขาไปเรียนไปเรียนอ่าอนุบาล อนุบาลอยู่อยู่ชุมแพเนาะไปเข้าโรงเรียนอนุบาลก็พาลูกไปอยู่ในเมือง คือไปบ้านเจ้าของอยู่ในตลาดมีหลังนึงก็ช่วงมีปัญหากับพ่อเขาล่ะก็เลยพาลูกเขาไปอยู่ในตลาดไปเรียนอยู่ในตลาด ที่นี่ช่วงช่วงเช้าก็ไปส่งลูกเนาะช่วงแลงก็ไปรับลูก คู่แฝดเนี่ยพี่น้องอาจจะเคยจะเคยได้ยินเนาะอาจจะเคยได้ยินว่าชาติก่อนเขาเป็นเนื้อคู่กันเขากลับมาเกิดด้วยกันแฝดหญิงชายเนาะผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยความเชื่อเขาก็สิเป็นจังซั่นเนาะคนโบราณเนาะผู้ลางคนก็ว่าคันลูกแฝดนี่ก็ให้เค็ดให้เฮ็ดเคล็ดให้ยกเป็นลูกอีกผู้หนึ่งคนหนึ่งเจ้าของก็เป็นแม่ให้คนหนึ่งว่าซั่นอันนี้ตาตอนเกิดใหม่ๆนั่นก็มีพี่คนหนึ่งเพิ่นมาผูกเพิ่นมาผูกแขนเพิ่นเอาสร้อยเอ่อสร้อยทองมาคล้องให้เพิ่นขอเป็นแม่ทูนหัวเนาะจ้ะแต่เกิดใหม่ๆพุ่นละลูกสาวนะเพิ่นก็รับเป็นแม่บุญธรรมให้ก็ได้เจอกันอยู่ช่วงอ่าหนึ่งเนาะจ้ะช่วงน้อยๆหลังๆมาก็คือแม่สอนก็มีปัญหาได้กลับเมืองไทยกับลูกอะคือบ่ได้เจอกันอีก พี่คนนั้นก็บ่รู้ไปไสเพิ่นชื่อพี่พาเนาะจ้ะบ่รู้ไปไส <laughs> อยู่ไสบ่ได้ติดต่อกันเลยจ้ะตั้งแต่ลูกเอ่อพาลูกกลับเมืองไทยก็เท่าทุกมื้อนี้ก็บ่รู้ว่าพี่เราอยู่ไสพี่เราก็เป็นคนขอนแก่นคือกัน ลูกสาวถ้าถ้าพี่พาได้เบิ่งลูกสาวพี่มีหลานแล้วเด้อจ้ะลูกสาวพี่ลูกเจนนี่นะมีหลานให้อุ้มแล้ว ตอนนี้ได้เลี้ยงหลานแล้วจ้ะถ้าพี่พาเบิ่งเด้อจ้ะ <laughs> ที่เป็นแม่บุญธรรมของเจนนี่โอเคจะมาเว้าตอนไปเรียนหนังสืออยู่อ่าโรงเรียนอนุบาล อนุบาลชุมแพนะจ๊ะแล้วก็ไปส่งลูกรับลูกส่งลูกอยู่นั่นแหละ ที่นี่มี มีมื้อหนึ่ง เอ่อเพิ่นเครียด มาฟ้องเฮาเนาะยามมื้อแลงกลับมาเพิ่นเครียดหลายแม่ โดมินิกน่ะ ไม่รักหนูแล้วว่าซั่น ไปเล่นแต่กับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นว่าซั่นมาฟ้องแม่เนาะ ไปเล่นแต่กับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นไม่รักหนูแล้ว ปล่อยให้หนูเล่นอยู่คนเดียว โดมินิกน่ะจับแขนเพื่อนผู้หญิงแล้วก็เดินไปเล่นไกลๆปล่อยให้หนูเล่นอยู่คนเดียวเพิ่นตอนนั้นเพิ่นก็ อายุ อายุห้าขวบหรือมั้งห้าขวบ นั่นแหละเพิ่นมาฟ้องเฮา ฟ้อง ว่าคู่แฝดเพิ่นผู้ชายน่ะไปเล่นแต่นำหมู่ผู้หญิง อืมปล่อยให้เพิ่นเล่นอยู่ผู้เดียวว่าซั่น ฟ้อง มาฟ้องดูอยู่เฮาเฮาหักบ่ค่อยได้สนใจอิหยังเฮาก็เออกับเพื่อนกันลูกเล่นด้วยกัน เขาไปเล่นแล้วก็ไปเล่นกับเขา ก็เดินไปเล่นเดินไปเดินไปหาเขาซั่นไม่เอาไม่ชอบ ทำไมต้องไปเล่นกับคนอื่นทำไมไม่เล่นกับหนู ทำไมเล่นกับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นปล่อยให้หนูเล่นคนเดียว หนูโกรธมากเลยว่าซั่นมาฟ้องอยู่สิล่ะ อ่าพอยามมื้อแลงมาก็สิมามักมาเว้า มักมาเว้าให้เราฟังแต่เรื่องจั่งซี้ล่ะ ทีเนี้ย มื้อหนึ่งยามมื้อเช้าก็แต่งตัวให้เพิ่นเนาะแต่งตัวให้ลูกทั้งสามคนน่ะไปส่งเพิ่นโรงเรียนก็ขับรถไปส่ง ไปส่งอยู่โรงเรียนเดียวกันเพิ่นก็เรียนอยู่นั่น พอเริ่มออกจากบ้านเพิ่นก็หน้าบึ้งหน้าบึ้งหน้าตึงเด้ไอ้นางผู้หญิงน่ะเนาะ เอ่อเครียดจ่มขึ้นมาอีก เอ่อ คอยดูนะว่าซั่น คอยดูนะวันนี้น่ะถ้าโดมินิกไปเล่นกับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นน่ะ เขาจะไม่รักตัวเองแล้วว่าซั่นเขาจะเลิกเขาจะไม่รักตัวเองว่าซั่น เอ้า จะ เลิกอะไรล่ะลูกเป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องกันก็เล่นด้วยกัน จะไม่รักได้ยังไงพี่น้องกันก็ต้องรักกันก็เลยว่าไม่เอา ไม่เอาไม่เล่นด้วยแล้ว ถ้าไม่รักหนูคนเดียวอ่ะหนูไม่เล่นด้วยคอยดูเถอะตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้หนูจะมีผัวใหม่ว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เขาก็เลยตกใจ ตกใจก็เลยว่าเอ้าเจนี่ทำไมพูดอย่างนั้น พูดแหละหนูโกรธ หนูดูมานานแล้วไปเล่นแต่กับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นไม่เล่นกับหนูเลย พรุ่งนี้แหละหนูจะไปมีผัวใหม่พรุ่งนี้แหละ เว้าแล้วก็เครียดหน้าตึงหันออกไปทั้งอัน ทั้งถนนผุนเพิ่นเหลียวเบิ่งเด้เพิ่นเครียด ก็เลยหัวขวนเฮาอดบ่ได้เฮาก็เลยหัวขวนเฮาก็เลยเว้านั่นนี่คือก็เลยหัวขวนเบิดซุคนน่ะ ไอ้ผู้ชายแฝดผู้ชายก็ว่าเจนนี่เป็นบ้าแม่เป็นบ้าบ้าไปแล้วว่าซั่น เอาเจ้าของเว้าก็เลยหัวขวนผู้เพิ่นเพิ่นเว้าก็ได้หัวขวนเจ้าของเว้า ก็เลยว่าเอ้าหนูคิดยังไงหนูถึงพูดอย่างนั้นก็เลยว่าจั่งซี้ไม่รู้มันพูดมาเองว่าซั่น มันพูดมาเองแม่ ไม่รู้หนูพูดมาได้ยังไงวะสั่น แล้วทำไมหนูต้องโกรธอะไรอย่างนั้นล่ะ ไม่รู้สิทำไมหนูโกรธเวลาเห็นโดมินิกไปเล่นกับคนอื่นทำไมหนูโกรธก็ไม่รู้ ทำไมหนูโกรธแม่วะ อ้าว จะไปโกรธทำไมลูกก็เล่นด้วยกันก็เป็นเพื่อนกัน ไม่รู้สิ พอเห็นไปเล่นกับคนอื่นหนูไม่อยากไปเล่นด้วยแล้วหนูก็โกรธวะสั่น อ้าวพี่น้องคิดจังไดมีความเห็นจังไดจ้ะ มีความคิดเห็นจังได แต่ว่าลูกผู้หญิงนี่ดื้อดื้อนะพี่น้อง มีความดื้อพิษ พิษกุลสตรี แล้วก็แข็งแรงกว่าหมู่แข็งแรงกว่าผู้ชาย แล้วก็คล่องแคล่วเฮ็ดหยังคล่องแคล่วเฮ็ดงานเฮ็ดการให้คล่องแคล่ว ไปทำงานอยู่ไสก็มีแต่คนอยากให้ไปเฮ็ดมันคล่องแคล่ว มันแล่นส่วนกันไปเฮ็ดงานอยู่ อ่าอยู่เมืองไทยคือกันอยู่เซเว่นเซเว่นเนาะตอนเป็นสาวน้อยตอน อ่าช่วงสิบเจ็ดปี เริ่มไปทำงาน สิบเจ็ด สิบแปดนั่นแหละ <laughs> เริ่มทำงาน เริ่มเอ่อตอนแรกนั่น ตอนแรกเอ่อ วังสิบหกปีล่ะ ไปไปทำเอ่อเขาสิเฮ็ดใบ เฮ็ดหยังล่ะฝึกฝึกงานอยู่ในช่วงเรียนนะเขาจะหาหม่องเขาไปสมัครเซเว่น ผู้น้องก็ไปคือกัน คันนั่น น้องซ่าจั่งซี้ผู้เอื้อยแล่นส่วนเอาแล่นส่วนเฮ็ดซอยน้องพี่กับน้อง ซอยกัน ส่วนซอยกัน ไวผู้หญิงเนี่ยเฮ็ดงานไวคล่องแคล่ว อยู่นี่คือกันเอ่อ ช่วงเพิ่นบ่ทันได้มีลูกอะเนาะเฮ็ดอยู่ร้านอาหารไทย เป็นอ่าสาวเสิร์ฟ โอ้ยเพิ่นขยันคล่องแคล่ว เสียดายเพิ่นหัก ไป พลาดมีลูกไวโพด อนาคตกำลังสดใสโอ้ยได้ไป เป็นแม่คุณแม่ซ้ำ มันก็เกิดมาแล้วเนาะ ก็เอาคนน้อยมาให้ชื่นชม ก็ได้หัวได้เล่นนำคนน้อยล่ะพี่น้อง ยังว่าเว้าเรื่อง อัน ตั้งแต่เขาน้อยๆ ผู้ใดมีความเชื่อแบบนี้ก็สิเข้าใจอยู่เด้เนาะจ้ะเข้าใจอยู่เฮาก็บ่เคยบ่เคยเชื่อดอกว่า มันสิเป็นจั่งซี้บ่ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าแต่ชาติก่อนเขาเป็นคู่กัน ถ้ามาเกิดอยู่ในท้องเดียวกันเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนี่เขาเป็นคู่กันแล้วเขาอธิษฐานร่วมกัน เขาสิไปนำกัน ชาติหน้าภพหน้าเขาสิไปเกิดพร้อมกัน อันนี้แหละแล้วห่วงห่วงกันเด้ ส่วนหลายผู้หญิงน่ะสิห่วงผู้ชายหลาย ตอนน้อยๆน่ะเฮ็ด ดื้อเนาะมันดื้อ ดื้อ ทะเลาะกันอีหยังล่ะ ผู้เฮาก็ลงโทษ ให้ผู้ชายอยู่ในห้องผู้เดียว ผู้ชายก็เอามีปัญหาหยังบุ ให้อยู่ในห้องผู้เดียวบ่ต้องออกมา ผู้หญิงเนี่ยมาขออนุญาตแม่หนูอยากไปเป็นเพื่อน ขอให้หนูอยู่ในห้องกับโดมินิกได้ไหม ลงโทษหนูด้วยว่าซั่น มาขอแม่ เข้าไปเป็นหมู่เขา บ่ยอมให้เขาถูก อ่า ลงโทษผู้เดียว <laughs> บ่ให้อยู่ห้องผู้เดียว มาขอแม่ ก็ได้ให้เข้าไปอีโตน มันเป็นความรู้สึกอีหยังคือเขาห่วงห่วงกัน ห่วงแล้วก็ อ่า ห่วงแล้วก็ซอยเหลือ ไอ้ผู้ชายเนี่ยเขาบ่ค่อย บ่ค่อยอยากออกสังคมหลายปานใด แต่ผู้หญิงนี่โอ้ย ออกเที่ยวออกเลาะหาหมู่หาพวก ผู้ชายเนี่ยเขา สิมักเก็บตัว เก็บตัวอยู่ในอยู่ในห้องส่วนหลาย แล้วก็โลกส่วนตัวสูง เฮ็ดอิหยัง บ่ได้ใจนี่ก็สิฟึดฟัดฟึดฟัด นั่นแหละผู้ชายนี่สิเป็นประมาณนั้น ผู้หญิงนี่สิแข็งแรง เก่ง ผู้หญิงนี่ นั่นแหละพี่น้อง มาเว้าเรื่องลูกแฝดให้ฟัง มันบ่มีหยังสิเว้าให้พี่น้องฟังช่วงนี้ก็สิเว้าเรื่องลูกๆหลานๆล่ะให้ฟัง เพราะว่า อ่า คลิปกันสิไปถ่ายคลิปทั้งนอกทั้งใดมันก็ช่วงนี้มันก็ลำบาก เพราะว่าล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ช่วงนี้คือ เคร่งหลาย โรคระบาดมันมันมาหลายกว่างวดก่อนเนาะ มันเป็นตาย้าน แล้วมันอยู่ในฤดูหนาวนำ มันก็เลย ย้าน คนก็ย้านแม่สองก็บ่ได้ออกบ้านปานใดเดะ ไปก็แค่ข้างล่างซื้อของกินแค่นั้น บ่ได้ออกบ้าน สามมื้อ แต่ว่ามื้ออื่นสิออกอยู่พี่น้องสิไปหาซื้อไฟมาแต่งต้นคริสต์มาสให้เด็กน้อย มื้ออื่นว่าสิออกอยู่ แต่ว่าร้านอิหยังเขาก็ปิดหมดละแถวนี้ ต้องไปสถานีรถไฟใหญ่ มันจั่งสิมีของ คันเลาะนี่มันก็บ่มีละ เขาปิดเบิด มีแต่ร้านขายของกินขายผักผลไม้เนาะจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเว้านัวหัวม่วนกัน เรื่องเด็กน้อย เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิมาเว้าอีกเรื่องตลกของเด็กน้อยอีก เดี๋ยว จั่งใดก็เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้เป็นกำลังใจแม่สอนกับลูกๆเฮ็ดคลิป ใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ